บาดเจ็บเราดีขึ้นไหมคะ
เป็นไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วค่ะก็ ดีดีค่ะ ดีขึ้นก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็กลับมาทำงานแล้ว
อ่า
มันหักมันเดาะตรงไหนไปบ้างคะ
ก็ตรงตรงซี่โครงตรงนี้ค่ะก็คือมันร้าวก่อนขึ้นชก
ค่ะ
แล้วพอชกไปก็ หักเลย
อืมอันนี้ตอนนี้คืออาการมันมีอาการยังไงบ้างคะ
ใช่ ก็คือเวลาตอนนี้หายใจก็ยังเจ็บอยู่นิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแล้วโอเค แต่ก็คืองดออกกำลังกายค่ะตอนนี้
ในแง่ของการรักษามันจะสมานหรือมันจะยังไง
ใช่ค่ะมันติดเอง คือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพอซี่โครงหักเนี่ยก็คือไม่ต้องไปไม่ได้ไปเข้าเฝือกอะไรอย่างนี้ คือ ก็คือการพักพักให้มันติด แล้วก็กินยาแก้ปวดอะไรไป
อ่ะหมอแล้วหมอจะรักษาคนไข้ได้ใช่ไหม
รักษาตัวเอง
ได้ได้ได้แต่ตอนนี้ตอนนี้งดกดปั๊มหน้าอกคนไข้ให้ให้ให้คนอื่นกดแทน
เพราะว่ามันจะมีผล
อ๋อ
ใช่อันนี้คือออกกำลังกายไม่ได้
อืม
ใช่
อันนี้คือหมอก็รักษาหมอเอง
รักษาตัวเองใช่รักษาตัวเองก็ไปหาก็ไปหาเพื่อนๆก็กินยงกินยาแก้ปวดอะไรไปตามอาการ
เออ
ตอนแรก
เพราะเราเจอคนไข้แบบนี้บ่อยอยู่แล้ว
ตอนแรกหมอประเมินอาการของตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็ก็ตอนตอนตอนแรกก็ตอนแรกก็ไปหาหมอเพราะตอนแรกคิดว่าเจ็บกล้ามเนื้อ เออแล้วมันวันสุดท้ายก่อนไงก่อนขึ้นชก คือตอนแรกก็แบบพอซ้อมเสร็จปุ๊บเรารู้สึกอุ้ยเราเราทรุดลงไปอย่างเงี้ยเราก็ไปหาคุณหมอที่หาอยู่แล้วใช่ไหมคะหาเสร็จก็อัลตราซาวด์เห็นอ้าวแล้ว
อืม
เออจะทำยังไงกันสุดท้ายก็หาวิธีจนสามารถขึ้นชกได้
โอ้
นี้ต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานเท่าไหร่คะ
เออเพื่อนที่เป็นคุณหมอผ่าตัดทรวงอกนะคะ ก็บอกว่าเหมือนคนปกติเลยก็ประมาณหกเดือน ส่วนสี่เดือนเนี่ยก็เริ่มไม่นี่แล้ว แต่ว่าประมาณจะว่าเดือนสองเดือนก็น่าจะค่อนข้างจะดีขึ้นแล้วค่ะ
ถือว่าคุ้มกับร่างกายตัวเองไหมคะ
<laughs> คือตอนนี้สุดท้ายแล้วก็คือออกมาเราอย่างที่บอกเนาะเหมือนที่จะได้โพสต์ไปในอินสตาแกรมว่าเราแค่อยากเป็นแรงบันดาลใจคนเฉยๆว่าเออจากคนที่อ่อนแอไม่ได้ออกกำลังกายสุดท้ายเราสามารถขึ้นไปชกมวยได้ อยากเป็นแรงบันดาลใจให้คนหลาย ๆ คนที่มักจะเหมือนกับว่าคิดว่าฉันทำนู่นทำนี่ไม่ได้ไม่กล้าทำแต่อย่างน้อยเราได้แสดงตรงนั้นคือจบแล้วสำหรับเจี๊ยบ
อืมเอาอีกไหมคะ
มีหน้าที่แค่นั้น ไม่ไม่เอาแล้ว เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ก็คือติดใจนะมันเป็นกีฬาที่สนุกมากจะกะว่าตอนนี้ถ้าถ้าซี่โครงหายก็อาจจะกลับไปต่อยอีก เพราะมันมันก็เป็นกีฬาที่ตอนแรกเล่นกีฬานี้อาจจะคิดว่ามันเป็นแต่ความรุนแรงต่อยต้องใช้แรงอย่างเดียวแต่จริงๆมันคือใช้สติปัญญาและสมาธิเยอะมาก การขึ้นไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยคือต้อง มันต้องมีสมาธิอ่ะคือคือพอคุณไม่มีสมาธิทุกอย่างที่คุณเรียนมามันมันขึ้นไปแล้วมันเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
เออเจ็บขนาดนี้พยาบาล
อืมเวลาขึ้นไป
คุณแฟนว่ายังไงบ้าง
ส่วนตัวดูแลดีไหมคะ
เดียน้องเดีย
ดูแลดีมากคือเป็นเป็นข้ออ้างที่ไม่ต้องทำอะไร อยาก
เออ
อยากอยากได้อะไรทำตัวนิ่งๆ
อ๋อ
เออสมัยก่อนสมมติจะหยิบน้ำอะไรก็ต้องเดินแค่นี้หิวน้ำ
เออ
ปิดไฟ ร้อนเปิดแอร์โอ้ยสบายไม่ต้องทำอะไรเลย
คือยังใช้ได้อยู่จนถึงปัจจุบัน
ทำทำสำออย
เออ
อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บอย่างงี้เออ
เขาไม่สงสัยว่าแบบอาการไม่ดีขึ้นเลยเหรอ
บอกเป็นหมอไงก็บอกเขาเป็นนานเป็นนาน
เออ
จริงๆแล้ววันแล้ววันนั้นพอเราเป็นอย่างนั้นแล้วเขามีคอมเมนต์มายังไงหรือว่าเขาเป็นห่วง
เออเขาช็อกนะ
ห่วงมากแค่ไหนเออ
ลองไหมคะลองไหม
เฮ้ยเขาเขาเขาร้องไห้เลย เพราะว่าเขาเห็นเราวันก่อนที่จะขึ้นชกไงเพราะเราร้องไห้เลยว่าแบบทำไงดีแบบ
ค่ะ
กลัวจะขึ้นไปไม่ได้แล้วคือทุกคนเฝ้ารอดู แล้วมันกระทันหันมากมันแค่วันเดียวอ่ะคืนเดียวคือสี่ทุ่มด้วยซ้ำมันไม่ได้เป็นคือตอนเช้าก็คิดว่าเป็นเจ็บเจ็บกล้ามเนื้อเฉยๆก็อยู่อย่างนั้นทั้งวันจนซ้อมแล้วเปาะ แล้วเรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันเจ็บมากพอไปหาคุณหมอก็อัลตราซาวด์เห็นก็เอามาล้าวเออแต่ว่าพอคุณหมอช่วยหาวิธีก็โอเคก็สบายใจขึ้นเพื่อที่จะได้ขึ้นไปทำหน้าที่ของเราให้เสร็จ
จริง ๆ ใจตอนนั้นอยากถอนตัวเลยไหมคะ
อุ้ยใครก็อยากถอนจริงๆคือคิดว่าเออถ้าเกิดมีเวลาพักให้หายก็คงดีแต่ว่าด้วยความที่เราเหมือนทำงานตรงนี้มานานเนาะการที่เราแค่สมมุติจะยกกองละครกองหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยยกเลยไม่เคยยกเลิกกองไม่เคยว่าแบบวันนี้ไม่สบายไปถ่ายละครไม่ได้ไม่เคยมีเออจะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วคือเป็นรายการสดหลายๆอย่างเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะทำได้หรออะไรเงี้ย
อืม
นี่คือครั้งแรกที่เจต้องซ่อมร่างหนักๆปะ
ชุดใหญ่
ใช่ใช่ใช่ก็คือชุดใหญ่มากจริงๆแต่สุดท้ายแล้วก็คิดว่าอย่างน้อยก็คงมีสิ่งดีๆกลับมาให้ให้ใครหลายๆคน
อืมอย่าง
มี
นะคะ
แม้เราจะทำเต็มที่แต่มันก็ยังมีดราม่า
ดราม่า
ใช่แต่คิดว่ามันเป็นสิ่ง
ทั้งผลมวยทั้งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไง
สิ่งทั่วไปของของกระแสเหล่านี้นะคะว่ามีทั้งคนความคิดคนอ่ะมันมีหลายรูปแบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราแค่รู้ว่าเราทำอะไรเราทำหน้าที่เราดีที่สุดแล้วเราทำเต็มที่ในสิ่งของเราแค่นั้นพอใจแล้วจะแค่สนใจอย่างที่จะบอกไปว่าสนใจแค่ว่าอย่างน้อยเราได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนเออกับสิ่งที่เราทำมานานแค่เห็นคนรอบข้างเราว่าเขาภูมิใจในสิ่งที่เราทำก็โอเคแล้วค่ะ
แล้วกับเชียร์เราได้คุยยังไงบ้าง
โอ้ยคุยก็เพิ่งไปถ่ายรายการด้วยกันก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีกันเหมือนเดิมค่ะ
เขากลับเขาเขากลับมาปกติหรือยัง
ดีขึ้นยัง
โอ้ยเขาดีขึ้นแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงเขาบอกเออเขาก็ดีขึ้นแล้วโอ้ยคนนั้นเขาแข็งแรงเออเขาเขาแข็งแรงแล้วเขาก็เป็นห่วงเราบอกเฮ้ยทำไมไม่บอกเราก่อนนู่นนี่นั่นแบบเป็นยังไงเดี๋ยวเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปแต่อย่างที่บอกด้วยความที่เราอาจจะเป็นหมอไงเรื่องพวกนี้เราเจอบ่อยจนเราแบบ
ประเมินตัวเอง
เรารู้ไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเพื่อนที่เชียร์อยู่ข้างสนามคือเป็นหมอทั้งหมด เพื่อนก็พูดเล่นๆเฮ้ยเดี๋ยวเป็นอะไรเดี๋ยวไปนู่นนี่นั่นแต่เราก็รู้ว่าความอันตรายมันอยู่ตรงไหนแล้วเราสามารถรับความเสี่ยงตรงนั้นได้ก็มันอาจจะน่ากลัวสำหรับคนทั่วไปแต่ว่าพอพอเป็นเราเราเป็นหมอฉุกเฉินด้วยไงเราก็เอออาจจะไม่ได้คิดเหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยก็สุดท้ายแล้วก็ก็เข้าใจว่าเออหลายหลายคนเขาคงเป็นห่วงเราเราอาจจะคิดน้อยไปหน่อย
วันนั้นเรียกว่า แพทย์สนามเยอะ
โอ้เยอะมากยายจะมาดูเป็นลมตั้งแต่ขึ้นบันไดสามชั้นเพื่อนมีคนจะวิ่งเข้าไปแต่เห็นอ้าวหมอทั้งฝูงเลยพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปดูแล้วอย่างเงี้ยเออ
แต่มันก็ไม่บั่นทอนกับเราใช่ไหมกับดราม่าที่แบบว่าคะแนนอาจจะแบบว่าค้านสายตาอะไรอย่าง
เออก็คือสุดท้ายแล้วจะยอมรับผลตัดสินเพราะว่ามันมาจากกรรมการนะคะก็คือกรรมการบอกยังไงคือหน้าที่ของกรรมการจะเชื่อว่าทุกๆคนทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในสิ่งที่เขาทำอย่างเจี๊ยบไม่ได้มีหน้าที่ในการสงสัยในผลตัดสินหรืออะไรเราทำหน้าที่เราจบแล้วเรายอมรับคำตัดสินเพราะเรามีความเป็นน้ำใจนักกีฬาคือเกมจบเราจบแค่นั้นพอค่ะ
ณวันนี้คือพอถ้าหายเราจะกลับไปต่อยมวยไหมครับ
แน่นอนค่ะเพราะว่ารู้สึกติดใจในกีฬานี้
เออ
เอออาจจะไปแข่ง
เออ มีสปอนเซอร์เข้ามา
เวทีอื่นอีกอ่าใช่ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวหายแล้วว่ากันอีกทีเพราะว่ายอมรับเลยว่ากีฬามวยเป็นกีฬาที่เหนื่อยมากกว่าจากคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมาสามปีแค่เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้วกลายเป็นสามารถวิ่งได้ ห้าหก กิโลโดยที่ไม่เหนื่อยแล้วก็สามารถยืนชกได้หกนาที ต่อยก อะไรอย่างเงี้ยค่ะยืนยืนได้แบบหกยกอะไรอย่างนี้เลยก็คือก็ต้องขอบคุณครูฝึกทุกคนแล้วมันทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองว่าเฮ้ยเราสามารถแข็งแรงได้อยากเป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนที่ไม่คิดจะออกกำลังกายคิดว่าโอ้ยฉันจะไปรอดเหรอฉันจะไปวิ่งห้ากิโลนี่ไหวเหรอสิบกิโลไหวเหรอแต่ถ้าเราไม่ลุกขึ้นทำวันนี้เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป้าหมายอยู่ที่ไหนแล้วคุณจะกลับมารู้สึกดีกับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเราเวลาคนเรามันมีพลังอ่ะมันจะรู้สึกไม่เหนื่อยเวลาทำอะไรแล้วมันจะมีความสุขทุกอย่างจะง่ายขึ้นเรียนรู้อะไรก็จะสนุกขึ้นเพราะฉะนั้นเจะก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนหันมาออกกำลังกายเจะก็จะกลับไปออกกำลังกายหลังจากที่หายดีแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เจี๊ยบขอฝาก
ได้ได้